กว่าจะเป็นสจ๊วตหมดเงินไปเท่าไหร่มาฟังกันค่ะ มีอะไรมั่ง
ถ่ายรูป 3,000
สูท 3,900 บาทครับ
รองเท้า 1,200
สกินแคร์ประมาณ 5,000 บาทครับผม
เข็มขัด 1,500
นาฬิกาประมาณ 7,000 บาทครับ
นาฬิกา 7,000
ครับผม
ไฮโซ
อุปกรณ์ทำผมประมาณ 500
สอบ TOEIC 1,800 บาทครับ
จัดฟันครับ 30,000
ค่าทำฟันประมาณ 3,000 บาทครับ
โบท็อก 5,500 ครับ
ค่าตัดผมครั้งละ 200 บาทครับ
ทำพาสปอร์ต 1,500 บาทครับ
เรียนกับครูฝ้าย 29,900 บาทครับ
รวมทั้งหมดล่ะ กว่าจะได้เป็นแอร์หมดเงินเท่าไหร่มาฟังกันค่ะ
ค่าชุดค่ะอย่างแรกสั่งตัด 5,000 บาทค่ะ
ค่าเครื่องสำอางประมาณ 10,000 บาทค่ะ
ค่าแต่งหน้าทำผมนะคะ 2,500 ค่ะ
ค่ารองเท้าสมัครแอร์ 1,450 บาทค่ะ
กระเป๋า 800 บาทค่ะ
ถูกจัง
<laughs> นาฬิกายืมพี่มาใส่ค่ะ จริง
หมดเนี่ย
พูดได้เหรอ6 หลัก6 หลัก
ค่าทำเล็บ 200
ค่าสอบ TOEIC 1,800 บาทค่ะ
ค่าถ่ายรูปสมัครแอร์ 1,900 ค่ะ ค่าเรียนครูฝ้าย 29,900 บาท
รวมทั้งหมด